สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับครูกุ้งนะครับผมในข้อที่ 11 นะครับผมข้อที่ 11 นี้นะครับผมเป็นข้อที่ครูกุ้งคิดว่าออกทุกปีนะครับผมเพราะว่า2-3 ปีที่ผ่านมาเนี้ยก็คือออกประจำเลยนะครับผมนั่นคือเรื่องของintonation นะครับผม intonation คืออะไรintonation คืออะไรนะครับผมอันนี้มันมาจากคำว่า tone นะลูกนะคำว่า tone นะครับผม tone tone แปลว่าทำนองใช่ไหมนะครับผม intonation คือการออกเสียงหรือโทนเสียงนะครับผมโทนเสียงนะครับผมดังนั้นข้อ 11เขาถามว่า which question คำถามในข้อไหน has มีนะมี a different intonation มีการออกเสียงที่ต่างกันกับข้ออื่นนะครับข้อนี้ถ้าน้องๆได้เนี่ยปีนี้ออกทำได้แน่นอนชัวร์นะครับผมโอเคเดี๋ยวครูกุ้งมาปูพื้นฐานของคำถามก่อนนะครับผมคำถามในภาษาอังกฤษนะครับผมมีปลายเปิดและก็ปลายปิดคำถามนะครับผมคำถามมีปลายเปิดกับปลายปิดนะครับปลายปิดก่อนเลยปลายปิดเนี่ยโครงสร้างก็จะสังเกตง่ายนิดเดียวคือมีคำกริยาช่วยขึ้นต้นนะครับผมคำกริยาช่วยขึ้นต้นตามมาด้วยประธานนะครับและก็ตามมาด้วยคำกริยาแท้นะลูกแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามแบบนี้นะครับคำกริยาช่วยเนี่ยครูกุ้งเป็นตัวไหนได้บ้างเอ่ยนะครับผมเป็น verb to be ก็ได้verb to be ก็ได้มี is am are was were ใช่ไหมถ้าใครยังไม่คล่อง verb to be ให้รีบทบทวนนะครับผมโอเค verb to be verb to do ก็ได้ do does did ได้หมดนะครับผม verb to have ก็ได้ have has had หรือ modal verb นะครับผมmodal verb can could will would shall should อันนี้ถ้าขึ้นต้นประโยคเมื่อไหร่จะเป็นคำถามปลายปิด ปลายปิดหมายความว่าตอบได้แค่ yes กับ no โอเคไหมไม่งงนะครับผมเช่นประโยคนี้นะครับผม Do you go there คุณไปที่นั่นใช่ไหม Do you go there? คุณไปที่นั่นใช่ไหมนะครับผมซึ่งประโยคนี้นะ Do you go there? เวลาเราตอบ เราก็ตอบได้แค่ว่าใช่กับไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะใช่ฉันไปกับไม่ฉันไม่ได้ไป อันนี้คือปลายปิด เป็นลักษณะแบบนี้นะครับน้องๆป .6 นะครับ ทีนี้คำถามปลายปิดเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของคำถามปลายเปิด มาดูคำถามปลายเปิดกันก่อน ค่อยจะไปดูเรื่องของการออกเสียงนะครับผมอ่ะคำถามปลายเปิดทุกคนคำถามปลายเปิดตัวที่ขึ้นต้นนะลูก จะเป็น WH word เดี๋ยววันนี้ครูกุ้งจะให้ดูว่า WH word ที่หนูๆจะต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ยนะครับผมโอเคนะ WH word แล้วตามมาด้วยโครงสร้างของคำถามปลายปิด ทุกคนดูนะ โครงสร้างของคำถามปลายปิดคือสีเหลืองนี้ใช่ไหมคือสีเหลืองนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวครูกุ้งจะคัดลอกมาเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวคัดลอกไปหมดเลยนะครับมาแล้วนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวขอย่อลงอีกนิดนึงนะครับผมนะครับ นี่คือคำถามปลายเปิด จะต้องมี WH word ขึ้นก่อน verb ช่วย แล้วค่อยมาตามด้วยประธานนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วย verb แท้นะครับ คุณครูอย่าลืมทบทวนให้น้องๆนะครับผมตรงนี้ WH word เนี่ยสำคัญมากเลย มันมีเยอะแยะมากมายนะครับผมอ่ะหนึ่งในนั้นมีคำว่า what ใช่ไหม what which who นะครับผม who whose โอเค who whose when where why นะครับครูกุ้งจะให้ดูหมวดนี้ก่อน นี่แหละ ถ้ามันขึ้นต้นด้วย what นะครับผม จะเป็นคำถามปลายเปิด คือตอบอะไรก็ได้ ไม่จำกัดแค่ 2 คำตอบว่า yes กับ no เช่น What do you like? คุณชอบอะไร เราตอบว่า yes ได้ไหมลูก คุณชอบอะไร ใช่ ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้นะตรงนี้นะครับผม ไม่ make sense ทันทีนะครับโอเค what แปลว่าอะไรใช่ไหมครับ What แปลว่าอะไร which แปลว่าอันไหน อันไหน ตัวไหนนะครับผม who แปลว่าใครนะครับ แล้วก็ whose เนี่ย มักตามมาด้วยคำนามเสมอ แปลว่าของใครนะครับผม เด็กๆคำว่า whose car แปลว่ารถของใครนะครับผม whose car whose book แปลว่าอะไรเอ่ย whose book หนังสือของใครนะครับผม โอเคนะ ต่อไปคำว่า when When แปลว่าเมื่อไหร่ ใช้ถามหาเวลานะลูกเมื่อไหร่ Where แปลว่าที่ไหน ใช่ไหม Why แปลว่าทำไมนะครับผม เด็กๆต้องได้ WH word พวกนี้ให้หมดนะครับผม ดังนั้นเราพอมองเห็นความแตกต่างแล้วว่าปลายปิดกับปลายเปิดเนี่ยมันต่างกันตรงไหนเอารูปร่างหน้าตาก่อนนะครับผมต่างกันตรงที่มันมี WH word ขึ้นมานะครับผมมันขึ้นต้นด้วย who whom what where when why ทีนี้การออกเสียงนะครับผมการออกเสียงนะ ถ้าเป็นปลายปิดฟังดีๆถ้าเป็นปลายปิดตรงนี้นะครับผม เนี่ยปลายปิดตรงนี้นะครับ มันจะออกเสียง ตวัดเสียงขึ้น ตวัดเสียงขึ้นดูประโยคที่ครูกุ้งเขียนเป็นตัวอย่างประโยคสีชมพูนะครับผมเดี๋ยวเอาคัดลอกมาไว้ตรงใหม่นะครับผม เอามาไว้ตรงนี้นะครับผมมันจะต้องออกเสียงโดยการตวัดเสียงขึ้นเสียงท้ายนะครับผม ตัวอย่างเช่น Do you go there คำว่า there ตรงนี้มันต้องเหินขึ้นสูงๆนะครับผม Do you go there? Do you go there นะครับผมอันนี้คือคำถามปลายปิด นะครับการออกเสียงที่ถูกต้องนะ Do you go there? Have you had breakfast? Are you John? แบบนี้นะครับผมอันนี้คือคำถามปลายปิด ต่อไปคำถามปลายเปิดคำถามปลายเปิดครูกุ้งลองเขียนตัวอย่างเช่น What's your name? What's your name? นะครับผม What's your name? คุณชื่ออะไรนะครับผมแค่นี้นะครับด้านหลังเนี่ยไม่ต้องตวัดขึ้นนะห้ามตวัดขึ้นเสียง เอาเสียงเนี่ยราบเรียบแล้วก็ตวัดลงแบบนี้ What's your name? What's your name? แค่นี้นะครับผมถ้าใครบอกว่า What's your name? อันนี้มันจะยังไม่ถูกเซนส์นะครับผมการพูดจริงๆคำถามปลายปิดจะมีเสียงที่มันพุ่งสูงขึ้นตอนท้าย Do you go there? นะครับคำถามปลายเปิดไม่ต้องมีการตวัดเสียงเอาเสียงคงเส้นคงวามาเลย What's your name? What's your name? นะครับผมแบบนี้เลยโอเคดังนั้นน้องๆครับไปดูข้อสอบ ช้อย1 2 3 4ตัวเลือก1 2 3 4นะครับผม ข้อไหนที่แตกต่างเพื่อน ข้อที่1สังเกตแค่คำขึ้นต้นนะลูกคำขึ้นต้น ข้อไหนขึ้นต้นต่างเพื่อน นะครับผม ข้อที่1คำถามปลายเปิดหรือปลายปิด ข้อที่ 1คำถามปลายปิด เพราะคำว่า may เป็นสมาชิกตัวหนึ่งของ modal verb นะครับผมmodal verb เป็น verb ช่วยนั่นเองmodal verb ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้ modal verb นะครับเห็นไหมนะครับ modal verb คือตรงนี้นะ can could will would shall should may might นะครับผมถ้าขึ้นต้นด้วย modal verb แสดงว่าเป็นคำถามปลายปิดใช่ไหมคำถามปลายปิดต้องตวัดเสียงขึ้นตรงคำว่า ticket นะครับ May I keep the ticket? May I keep the ticket? แบบนี้นะครับผมตวัดเสียงขึ้นนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 ขึ้นต้นด้วย should should ก็เป็น modal verb เช่นกัน can could will would shall should ใช่ไหมคำว่า ticket ก็ต้องตวัดเสียงขึ้น Should I keep the ticket? Should I keep the ticket? แบบนี้นะครับผม ต่อไปข้อที่ 3 ขึ้นต้นด้วย WH ใช่ไหมWH word นะครับผมคือคำที่มี WH ขึ้นก่อนนะครับผม นั่นแหละ พอขึ้นต้นด้วย WH ข้างหลังตวัดขึ้นไหมลูก ไม่ปกติธรรมดา มีแต่ลงนะครับผม Which ticket should I keep? Which ticket should I keep? แค่นี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นข้อที่ 4 do do เป็น verb ช่วยนะครับผมตรงนี้เลยเห็นไหมถ้าขึ้นต้นด้วย do นะครับผมdo do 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 ตรงนี้นะครับผม verb to do เนี่ยก็ต้องตวัดเสียงท้ายขึ้นแบบนี้ Do I have to keep the ticket? Do I have to keep the ticket? แบบนี้ต้องตวัดเสียงท้ายขึ้นนะครับผมมันถึงจะเป็นการพูดที่ถูกต้องโอเค ดังนั้นข้อที่มันแตกต่างเพื่อน หรือมันเป็นคำถามปลายเปิดคือข้อที่ 3 นะครับผม เพราะว่าข้ออื่นคือคำถามปลายปิดหมด สังเกตนะท้ายเสียงนะครับผมท้ายประโยคมันจะมีตวัดขึ้น 3 ข้อ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตวัดลงนะครับ อันนี้คือลักษณะของ intonation ในคำถามมันจะต่างกันนะครับ ทีนี้ยังไม่หมดนะครับ ครูกุ้งจะให้เด็กๆดูคำที่แสดงคำถามด้วยคำว่า how นะครับผมคำว่า how นะครับ how มีเยอะซะเหลือเกินอ่ะ how แปลว่าอย่างไรใช่ไหมลูกเช็คนะตัวเองเข้าใจกี่คำแล้ว How far เข้าใจหรือยัง How long เข้าใจหรือยังหรือรู้หรือยังนะครับผม How often How often เข้าใจหรือยัง of นะลูก How often How old เข้าใจหรือยัง รู้หรือยัง How much how much how many นะครับผม How เหล่านี้เป็น how ตัวอย่างที่ป .6 จะต้องเข้าใจแล้วนะ จะต้องรู้จักแล้วนะนะครับผม How far How far แปลว่าไกลเท่าไหร่ ไกลเท่าไหร่นะครับผม How long แปลว่านานแค่ไหนนะครับผม นานแค่ไหนหรือยาวเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ ยาวเท่าใดก็ได้นะครับผม How often บ่อยแค่ไหน How often บ่อยแค่ไหน How old อายุใช่ไหมถามหาอายุกี่ปีใช่ไหม How old are you นะครับผม How much How much กับ how many แปลว่ามากเท่าไหร่ มากเท่าไหร่ แล้วก็มากเท่าไหร่ แต่เด็กๆจำได้ไหมตอนคุณครูกุ้ง ตีตารางให้ดูนะครับผมคำว่ามากคำว่าน้อย How much มันใช้กับนามนับ ไม่ได้ใช่ไหมลูกใช้กับนามนับไม่ได้ ในวิดีโอก่อนหน้านี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูนะครับผมHow many ใช้กับนามนับได้นะครับ ดังนั้นตระกูลของ how เนี่ยมันคือ WH word ถ้าขึ้นต้นด้วย how ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่ไม่ต้องตวัดขึ้น โอเคนะครับผม คุณครูที่ดูอยู่นะครับผมหรือน้องๆที่ดูอยู่ลองฝึกไปพร้อมๆกันนะครับผมลองตั้งคำถามแล้วก็ออกเสียงนะครับผม โอเค ซึ่งข้อสอบข้อนี้ครูกุ้งเชื่อว่าปีนี้ก็น่าจะออกเช่นกัน 2-3 ปีที่แล้วออกนะครับผมโอเคนะครับสำหรับข้อที่ 11 นี้เป็นลักษณะของคำถาม ทบทวนคือคำถามปลายปิด เสียงจะต้องตวัดขึ้นคำถามปลายปิดคือ ตอบได้แค่ว่า yes กับ no เสียงต้องตวัดขึ้น สังเกตได้จากกริยาช่วย verb to be verb to do verb to have modal verb ขึ้นต้น เท่านั้นเองนะครับผม แต่ถ้าเป็นคำถามปลายเปิด คือขึ้นต้นด้วย WH word หรือคำที่มี WH ขึ้นต้นนะครับผม what which when where why ต่างๆเนี่ยแล้วก็ตระกูลของคำว่า how เนี่ยไม่ต้องตวัดเสียงขึ้นนะครับผมโอเค ถ้า ได้คอนเซปต์นี้แล้วข้อสอบข้อ 11 ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผม เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมวิดีโอนี้ครูกุ้งขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมติดตามนะครับผม บ๊ายบาย